การสั่งแบตเตอรี่มา แบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของแบตเตอรี่เจ้า Xmax นะครับ ที่กำลังใกล้จะหมด ใกล้จะเสื่อมลงอะไรเงี้ยครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับ ไฟหน้าจอจะดับลง อ่า แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ มันยังใช้งานได้ แต่เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไฟหน้าจอดับลงอะไรเงี้ย เป็นเพราะอะไร ไฟระบบไฟมีปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันคือแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับ ให้เราต้องให้เราเปลี่ยนนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ อ่าครับ ตอนแรกเราก็ออนกุญแจมานะ เราดูดูที่โวลต์ของรถ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ มันก็ปกตินะครับ โวลต์แรงดันของไฟก็ปกติ แต่ประสิทธิภาพการทำงานมันลดลงแล้ว อย่างเราจะสังเกตได้จากการที่ว่าเราสตาร์ทเครื่อง จังหวะแรกไฟหน้าจอทุกอย่างจะดับ จะ drop ลงจะดับเลย เราก็จะติดขึ้นมาใหม่ ตัวนั้นคือแบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับ ทำให้ควรเปลี่ยนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเราไปใช้งานแล้วมีปัญหาจากที่อื่น มันจะลำบากนะครับ อ่า มาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับอ่าครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเราสตาร์ทมันก็จะดับไป แล้วมันก็ติดขึ้นมาใหม่ เรายังใช้งานได้ครับ เรายังใช้งานได้ แต่ควรเปลี่ยนดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปหมดระหว่างทาง หรือว่าเราออกไปทำธุระที่ไหนนะครับ ควรเปลี่ยนดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งแบตเตอรี่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นของ เป็นของศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ตกประมาณพันเจ็ดกว่าบาท เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนนะครับไปครับ ไปดูกัน อ่า วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีน็อตสองฝั่งนะครับ สองฝั่ง ก็ต้องถอดชิวออกก่อนนะครับ ถึงจะเปิดแบตเตอรี่นี่ชิ้นแรกนะครับ นี่ชิ้นแรก หูช้างแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ของเดิมให้มาจะเป็น จี เอส นะครับ ตัวแบตจะเป็น ยางล็อกไว้นะครับ เราก็ปลดกิ๊บตรงด้านในเนี่ยครับ ปลดออก สองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านล่าง แค่นี้พอครับ ให้แบตขยับได้ อ่าเดี๋ยวเรามาถอดแบตกันครับ ถอดแบตเราถอดต้องถอดขั้วลบก่อนกันนะครับขั้วลบออกก่อน ต่อมาก็ขั้วบวกเลย ก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกใหม่เข้าไปเลย ถอดออกมายังไงก็ใส่กลับเดิมอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมมีกล่อง balance ไฟใส่เพิ่มนะครับ ตอนใส่ก็ให้ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ต่อมาเราก็ใส่ลบเลย กิ๊บแล้วก็ดันกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกลับนะครับ ง่ายๆครับทำเองก็ได้หรือว่าใครไม่สะดวกก็เข้าศูนย์บริการหรือว่าให้ร้านให้ช่างเขาทำให้ก็ได้นะครับผม อ่าครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาดู หน้าจอกันบ้าง อันนี้ไฟแบตเตอรี่ของลูกใหม่นะครับ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะ อ่ะ เรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหน้าจอจะดับลงหรือเปล่า อ่า ปกตินะครับ ปกติแล้วนิ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้คือเราสตาร์ทปุ๊บ หน้าจอตรงนี้จะดับไปเลย ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบใช้เจ้า Xmax นะครับ เผื่อหลายคนอาจเจอปัญหาว่า เอ้ย ทำไมสตาร์ทเครื่องแล้วหน้าจอมันดับเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ มาดูคลิปนี้ก็อาจจะได้หายสงสัยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ